นะ ผ่ออ้ายบ่าวปี้น้อย อ้ายบ่าวปี้น้อยหันปี้น้อยได้ป๋าสาดไซอะมันแล้ว <laughs> แป๋งตูบไว้หื้อแกนี่ครับ บอกหื้อไปนอนอยู่ปุ้นก็บ่ไป เวลาเปิดร้านนั้นเสียงดังว่าครับ เปิ้นก็เลยมาแป๋งตูบอยู่นี่คนเดียวเปิ้น เอาท่านว่า สะดวกจะใดจัดไป <laughs> นี่ อันนี้เป๋นบ่าหน่อ โอ้ ผักไม้ไส้เครือ ปี้น้อยเปิดเลอะเปิดเต๋อนะครับเนาะ มีแทบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ นี่ นี่ ส่งร้านไปแตกยอดยอซ่องครับนี่ อ่อนๆ นี่ แก๋งนี่หวานจวก ผักปลอดสารพิษนะครับ นี่ครับ ผ่อมดผ่อแมงก็จะเจาะจะกิ๋นเป๋นเรื่องปกติของมันนะครับเนาะ <coughs> จ่างมัน แต่มันปลอดสารพิษนะครับเนาะ ปี้น้อยปลูกส่งร้าน คนปลูกก็สบายใจ๋นะครับเนาะ คนกิ๋นก็ปลอดภัย อันใดบ่ดีบ่งามเฮาก็บ่ต้องเอาไป โอ้ ครับ น้ำแล้วครับเนาะ น้ำมานักขนาด สุดยอดเลย อ้อ ปี้น้อยปลูกไปสะปะสะเปดนะครับเนาะ อันนั้นกับบรรดาเอฟซีลูกค้าปี้น้อยมากับย่างแอ่วอ้อมแลงมาเซได้นะครับเด้อ ปี้น้อยปลูกสะปะไว้ปุ้น ปลูกไว้หลายสิ่งหลายอย่างครับ นี่ยอดบะกอกก็เก็บส่งร้าน อันนี้ก็ผักเสี้ยวนะครับเนาะ นี่เป๋นผักเสี้ยวขึ้นก้างแล้วครับนี่ ผักเสี้ยว ปลูกไว้สะปะสะเปดครับ มีแทบกู้สิ่งกู้อย่างละนะครับเนาะ ก็อย่างเงี้ย ก็ทำไปทีละเล็กละน้อย อันนี้เป๋นผักเสี้ยวนะครับนี่ ผักเสี้ยว ปุ้น ผ่อยอดบะกอกเนาะ นี่เป๋นแป๋งตังย่างหื้อเอฟซีย่าง ผ่อผักไม้ไส้เครือนะครับเนาะ ปลูกไว้สะปะสะเปดนะครับ ผ่อน้ำครับ ช่วงนี้หยุดร้านก่อนนะครับเนาะ ปิดร้านก่อน เพราะว่าเนี่ยแล้วต้งแล้วนาไปนะครับ ป้อครัวแม่ครัวเปิ้นก็เยียะต้งเยียะนาตวยนะครับเนาะ ใจ๋เย็นๆ ทำไปเรื่อยๆ ร้านมันก็จะงดแก่งามไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ นะครับ มีสะปะสะเปดนะครับ ยอดบ่าน้ำแก้ว บ่าฟักมน ปี้น้อยก่ำลังหาปลูก ก่ำลังหาจะขึ้น อันนี้นี่ครับ แต่ก่อนทำไปแล้วรอบแล้วมันเซล่ม ลมพายุมานะครับเนาะ มีกู้อย่างอะครับ มีแทบทุกสิ่งทุกอย่าง ปู๊น ปี้น้อยก็ปลูกไว้นะครับเนาะ ครับ ปลูกไว้หลายสิ่งหลายอย่าง มีสะปะสะเปด กุ้งหอยปูป๋าเลี้ยงตี้แลงมาเซนี่ครับ ก็ผ่อน้ำนักครับ ฝนตกขนาดนัก ก็ผ่อยอดบะกอกนะครับดู ยอส่อง ไว้กับลาบหมูกับตำกุ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวเปิดร้าน ลูกค้า FC ปี้น้อยย่างแอ่วอ้อมต่งได้นะครับเด้อ เดี๋ยวปี้น้อยจะเอาแมคโครมาตกมาแต่งถนนหนตางแป๋งอ้อมต่งปุ้นอยู่ครับ เอาลำไยก็ดกดู ปีนี้ลำไยดกขนาด <laughs> ราคาจะเป๋นจะใดบ่ฮู้เนาะ น้ำนักแต๊นะครับ โอ้ ธัมโมสังโฆ น้ำนักใบนักบอด พลิกวิกฤตให้เป๋นโอกาสนะครับเนาะ หาปูหาป๋า อันนี้เป๋นบ่อกบปี้น้อยนะครับเนาะ เป๋นบ่อกบ บ่อป้อพันธุ์แม่พันธุ์มัน อันนี้คือเปิ้นไข่ผสมพันธุ์กั๋นต๋ามธรรมชาติของเปิ้นเลยนะครับเนาะ มีนี่ประมาณ 30,000 ตั๋วนะครับเนาะ ป้อพันธุ์แม่พันธุ์ เพราะปี๋ที่แล้วปี้น้อยบ่ได้กิ๋นสักตั๋วนะครับเนาะ ปี้น้อยบ่ได้เอาขายสักตั๋ว อยู่นี่หมดนะครับ ยับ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  แล้วก็เป๋นอีฮวก อันนี้คือเปิ้นเป๋นผสมพันธุ์ต๋ามธรรมชาติเลยนะครับเนาะ ตัดหญ้าบ่ได้แล้วครับ ดู แปลงผัก เดี๋ยวตัดใส่หัวกบเหมาะนะครับเนาะ ปล่อยหื้อกบน้อยกบ อันนี้อยู่อาศัยก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเป่งลึ่ง เดี๋ยวกบป้อกบแม่มันก็จะหยอกลูกมันนะครับเนาะ อันนี้ปล่อยมันหลบมันซ่อน หลบภัยทางอากาศเลย พวกนก พวกนกสะปะนก <laughs> นกยาง นกสะปะนก หื้อมันฮกๆ ไว้ก่อนครับ อันนี้คือเปิ้นผสมพันธุ์กั๋นต๋ามธรรมชาติเลยนะครับเนาะ ไอ้ตี้ในบ่อปูนก็ส่วนในบ่อปูนนะครับเนาะ กบเมืองกบไทย ปี้น้อยจับกบเมืองได้ ปี้น้อยก็มาปล่อยในเนี่ยครับ หื้อมันอู้ไทยปะแลดใส่กั๋นเนี่ย <laughs> ก็ว่ากั๋นไปครับ เอาบรรยากาศยามเจ๊ามาหื้อ FC ปี้น้อยผ่อเต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ ผ่อเต้าอี้ก่อน ก็ผ่อน้ำ น้ำนักขนาดครับดู น้ำนักแต๊เลย พลิกวิกฤตนี่เป๋นโอกาสนะครับเนาะ นี่ก็เจ๊านี่ก็ได้ปูได้ป๋านักขนาด <coughs> ใส่ตองเต็นท์ไว้ครับ แป๋งตะวานี่ วันก่อนแป๋งไปแล้ว น้ำโล่ไปแล้ว ก็เลยแป๋งใหม่ตะวานี่ก็สร้างผลงานได้ดีขนาดนัก พอน้ำนะครับ ถ้าบ่ตกมาน้ำมันก็จะแห้งไปเรื่อยๆ พอฝนตกมาปุ๊บมันก็อ้อมแล้ว มีสะปะสะเปดแล้วครับ อ้ายบ่าวปี่น้อย <laughs> หันปี่น้อยได้ป๋าแม่เจ้านี่ ปะต้อ ตัดไม้พ่อมๆ จะสานไชหื้อแล้ว <laughs> มาฮ้องอ้ายบ่าวไปกิ๋นข้าวครับ ปิ้งป๋าหื้ออ้ายเนาะครับเนาะ แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ มีกู้สิ่งกู้อย่างละเนาะครับเนาะ สะปะสะเปดละ นี่ก็เป๋นบ่าน้ำนะครับเนาะ บ่าเต้า บ่าน้ำเต้า น้ำต้น มะเขือ สะปะสะเปด บ่าฮ้อยน้อยจ้า สะปะสะเปด มีกู้สิ่งกู้อย่างครับ <coughs> อันนี้ก็เป๋นเครือบ่าแปบนะครับเนาะ เดี๋ยวปี่น้อยจะแป๋งอุโมงค์ เอฟซีลูกค้านี่เนาะครับเนาะ ก็เยียะก็ทำไปครับ บ่าเขือกรอบกับลาบ แป๋งอุโมงค์ผักหื้อเอฟซีลูกค้าย่างอ้อมต้งแลงมาเซได้นะครับเนาะ ใจ๋เย็นๆ เดี๋ยวนี้ก็เก็บผักไม้ไส้เครือส่งร้านไปก่อน ส่งร้านสัตหีบพ่อง นวมินทร์พ่องนะครับเนาะ น้อยออมแอม ลูกกั๋นออกนี่เหียสั่งครับ เลี้ยงกุ้งหอยปูปลาสะปะสะเปด สะปะสะเปดตี้จะเยียะจะทำนะครับเนาะ มีแทบกู้อย่างแล้วครับ มาอยู่ร้าน มาอยู่แลงมาเซนี่ปี๋เดียวครับ อันนี้ก็บ่าแข้งขม ไว้กับยำเตานะครับเนาะ อันนี้ก็ผักไผ่ สะปะสะเปด ฝนตก บ่ได้หดน้ำกับจริงครับ หญ้าก็ยาวตวยนะครับเนี่ย ครับนี่นะ เฟิ่มงานนักขนาดอะ หัวบ่ได้เข้าฮ่มอะครับ คนงานก็เขียมเหียเนาะ บ่าแปบบ่าน้อย สะปะสะเปด แต่ว่าเก็บส่งร้านเมื่อวันศุกร์นี่นะครับเนาะ ขอพริกไปหน่อยครับดู โอ้ พริกงามขนาด พริกดกดิบขนาดเนาะ อันนี้ก็บ่าหนุน ปี๋หน้านี่ออกจะหน่วยแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป้าน้ำหอม <coughs> ซื้อมา 50 ต้น เหลือนี่ประมาณสัก 20 ต้นเนี่ยครับ ก็พริกทั้งนั้นครับ อันนี้เป๋นพริกแด้ขี้หนูสวนนะครับเนาะ เดี๋ยวปี้น้อยจะเก็บดองแจ่น้ำป๋าไว้หื้อลูกค้ากับลาบนะครับเนาะ ดกขนาดเนาะ นี่เป๋นจี้ฟ้า โอ้ ดก ดกดี ดกงาม อันนี้บะเขือแจ้ครับ มะเขือแจ้ ปลูกไว้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะ ปลูกสะปะสะเปดอะเนาะ ปลูกทุกอย่าง อันนี้ก็ไว้ผ่าแจ้น้ำป๋านะครับเนาะ กับลาบเนาะ มะเขือแจ้ มะเขือแจ้ มะเขือหืน อยากกิ๋นซ่ามะเขือก็มา มาแอ่วแลงมาเซได้นะครับ มาแลงๆ นะครับเด้อ เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้เปิดร้าน หื้อศาลาเปิ้นตกเปิ้นแต่งร้าน หื้อมันสวยมันงามก่อน ลาไปบ้านเปิ้นแหมแล้ว ไปเยียะนาแหมแล้ว <laughs> ไปหว่านข้าวกั๋นเด้อ สัก 4-5 วันแหมแล้ว บ่รีบครับ บ่รีบ พร้อมบ่ได้ก็ค่อยเปิดใหม่นะครับเนาะ ใจ๋เย็นๆ เดี๋ยวนี้ปี้น้อยก็ปลูกเยียะนั่นเยียะนี่ไปตวยไปเรื่อยๆ นะครับ แลงมาเซ <laughs> พอลานจอดรถกับพัดโธ่ น้ำท่วมบัด ธัมโมสังโฆ เฮ็ดอะ ช่วงนี้ศาลาลากลับบ้านไปเยียะนาครับ เปิ้นก็ตกก็แต่งของเปิ้นไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวปล่อยมันพร้อมดีๆ ก่อนเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนตวย เปิดสองสาขาปุ้นก็ปอก่อน เนี่ยครับ วันนี้ทำผลงานได้ดีนะครับ แป๋งตะวานี่นะครับ แก้ไข แก้ไขตะวานี่ เจ๊านี้ได้หลายครับ ตี้ปี้น้อยเจ๊ามา ปี้น้อยโพสต์ไปปุ้นนะครับเนี่ย มันเปิ้นตกเปิ้นแต่งของเปิ้นดีๆ งามๆ ก่อน ใจ๋เย็นๆ อ๋อ อันนี้เป๋นผักไม้ไส้เครือตี้ปี้น้อยปลูกไว้หน้าร้านนะครับเนาะ อะหยังก็ดีก็งามหมดแล้วครับ นะ พร้อมรองรับลูกค้าได้ละ รอศาลาเปิ้นแหมสักหน้อยก่อน ก็บะเขือกรอบบะเขือหวาน ผักไผ่หอมด่วน นี่ก้อมก่อเมืองนะครับเนาะ นั่นก็ผักไผ่ โอ้ ผักกับลาบทั้งนั้นนะครับ ต่อ พอบะเขือ บะเขือเฮามากั๋นเลี้ยงแล้ว อันนี้เก็บไปส่งร้านตะวานี่นะครับเนาะ โอ้ ผักไผ่หอมด่วน หอมตึ๊หอมตึ้ง <laughs> มาร้านแลงมาเซนี่หอมส้อย ก็อยากกิ๋นลาบขึ้นมาทันทีนะครับ นะครับ บรรยากาศหน้าแลงมาเซตี้ปี้น้อยปลูกไว้นะครับเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่นี่นะครับ ปี้น้อยเอากากแกบกับไอ้ขี้ควายขี้งัวมาใส่นะครับเนาะ ขี้ควายก็ใส่ ขี้หมูก็ใส่ ก็พอมันงามครับ แกบมันใส่นะครับ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ทีละเล็กละน้อย ใส่มันๆ ก็พอมันงามนะครับเนาะ และแหมอย่างมันเป๋นดินใหม่ตวยนะครับเนาะ เป๋นดินใหม่ตวย แล้วก็เขือเนาะ กำก่อเมืองอย่างมีหมดอะ มีครบกู้สิ่งกู้อย่างครับ อันนี้ก็ใบกะเพรา ก็บะเขือแล้ว อันนี้ดอกตี้ปี่น้อยปลูกไว้หื้อเมียปี่น้อยนะครับเนาะ ก่อนวันวาเลนไทน์ บ่ต้องซื้อ <laughs> เดี๋ยวถ้าเปิดพร้อมเมื่อใด เดี๋ยวปี่น้อยจะแจ้งหน้าเพจเนาะครับเนาะ ว่าจะเปิดเมื่อใดเนาะครับเนาะ ปล่อยหื้อมันอะไรอะไร นี่แหมสักเล็กสักน้อยก่อน เพราะว่าจะไปเยียะต้งเยียะนากับต้งกับนากั๋นตวย ป้อครัวแม่ครัว ผ่อกำก่อครับ งามขนาดเนาะ ส่วนมากก็เป๋นผักกับลาบครับ ผักไผ่หอมด่วนนี่เนาะ สะระแหน่ ผักไผ่หอมด่วน ผักคาวตอง ผักคาวตองก็เริ่มนี่ละนะครับเนาะ ผ่อพริกดู ไผ่หอมด่วนทั้งนั้นนะครับ เขือกรอบ บะเขือหวาน ปลูกไว้หลายสิ่งหลายอย่าง ปลูกแทบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ มันมีกู้สิ่งกู้อย่าง นะ ส่วนมากก็ของกิ๋นทั้งนั้นนะครับ อ้าว พี่น้อง บรรยากาศหื้อผ่อเต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ ฝนมาปู๊นแหมแล้ว พลิกวิกฤตมาเป๋นโอกาสนะครับเนาะ ฝนตกกับเซาะปูเซาะป๋า ขังไว้นี่โละโละละละ ปลูกหยังก็ได้กิ๋นแล้วครับ หน้าร้านก็เริ่มหื้อผลผลิตละนะครับเนาะ มีหลายสิ่งหลายอย่าง บรรยากาศดี มีน้ำตกพร้อม <laughs> เดี๋ยวศาลาเปิ้นจะแป๋งเวที แป๋งเวทีนี่นะครับเนาะ แลงมาเซ มีน้ำตกพร้อมนะครับเนาะ นั่งผ่อปูผ่อป๋าตวยนะครับเนาะ แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ